นั้นคนนี้
อีกนิดนึง
ไม่เก่งเลย
เอาลงใหม่นิดนึงลูกโอเจจ้าขอบคุณจ้า
ทุกคนใครจะ
ยังยังยังจับกล้องอีก
ใครจะกดมาม่ากรอบนะครับ
ไม่เห็นพี่พีทอ่ะ
ใครจะกดไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครจะกดมาม่ากรอบนะยังจ่ายตังค์ได้ตอนนี้สีแดงไปแล้วสองร้อยสามสิบ
พอแล้ว
หมูมันจะสุกไหมอะ
สามแพ็คนะครับ
สุกแล้ว
ฮะ
หมูเป็นหมูนี่
หมูยังไม่สุกค่ะ
หมูเป็นหมูพาสเจอไรส์อบมาแล้วจากโรงงาน
อ่ะหมูสุกกี่โมง
ไม่ถูกกี่ว่า
ไอตัวบอกว่าหมูสุก
หมูจะดับเอาเจ๊
หมูสุกกี่โมง
นี่แหละจุยซี่
สองคนเนี้ยพอกันกินเลยสองคนเนี้ยไป
ที่ผมคิดไง
ทุกคนสวัสดี ห้าพันสองร้อย คนดูเรากำลังขายของ
ไม่ในอันนั้น
ว้าว
ในเครือสหพัฒน์นะครับราคาวันนี้ดีมากกดได้เลยใครจะเอามาม่า
แม่ แต่หนูจะบอกให้นะว่าวันนี้สิ่งที่แม่ควรซื้อจริงๆคืออะไรเสื้อในกกนและกกนนั้นตัวไปหยิบของผู้ชายมาเร็ว ผักบุ้งอร่อยเลย
ให้แฟนใส่
จุ่มไปถอนนี่นาข้างหน้าเนี่ย
มีของไหมคะ
ก็อาจจะยัง
อุ้ยอุ้ยสีนี้ถูก
มาแล้ว
หอมมากเลยอ่ะ
เนาะ
แม่จะบอกให้ว่ามันเลิศมากซ่อมไม่ละลายหรอซ่อมนี่เป็นซ่อมอะไรคะ
ซ่อมละลายครับซ่อมพลาสติก
ไม่ต้อง
ซ่อมข้าวโพดละลายไหมแม่
เขย่าค่ะ
ก็ละลาย
ก็ละลายแล้วเราจะทำยังไง
แต่ว่าก็อย่า แต่ว่าก็ปลอดภัย
ก็ไม่ทันแล้ว
มือเรายังละลายเลยไม่เป็นไรเรากินได้แม้กระทั่งตูดหม้อเมื่อกี้
ปลอดภัยใช้กับอาหาร
พวกนี้เลิศมาก
มีสิ่งสกปรก แก้มบุ๋มก็บอกว่ากินได้ไม่เป็นไรถึงซ่อมละลายเราก็กินได้
มันมองไม่เห็น เอานี่นะ สำหรับแม่ๆที่มีแฟนสำหรับแม่ๆที่ต้องการจะซื้อและเพิ่มชีวิตสีสันของแม่นอกจากกกนของผู้หญิงแล้วเรามีกกนผู้ชายที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนส่วนใหญ่ผมเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตแต่ตอนนี้วาโกได้ทำให้คุณแล้ว
กกนได้จะได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
กกนอันนี้ตัวจะซื้อใครที่จะเป็นแฟนตัวได้เห็นแน่
โอ้โห
หรือชิ้นต่อไปตัวนี้ก็ทำให้สมมติเราใส่ลูกไม้แฟนเราก็ใส่ลูกไม้เช่นเดียวกันวาโก้ทำให้คุณแล้วค่ะ รอก่อน <laughs> สะใจจริงๆอันเนี้ย
หรือ
หรือ จะเป็นสีขาวแบบนี้แบบซีทรูซีทรูมันถูกต้อง
หรือว่าใครบอกว่าสีขาวก็อาจจะยัง
หรือ สีขาวจะยังสำหรับคู่ที่เป็น แอล จี บี ที คิว เราสามารถคนหนึ่งสีชมพูคนหนึ่งสีขาวได้เช่นเดียวกันวาโก้ทำให้คุณแล้ว
แต่มีคนบอกว่าจะใส่แค่นี้นอนในห้อง
และเราจะซื้อให้พีทกันตพรวันนี้ไซส์ S เจอเลยปากให้ใส่คืนนี้เลย
เราก็บอกว่าใส่
บุ๋มไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะ
รีบไลฟ์รีบไลฟ์รีบลงเลยไปไปใส่กางเกงในกันดีกว่า
พอแล้วล่ะ
ไหนไหนเมื่อ
ใช่ไง
เมื่อเช้าทำนิ้วไงให้ดูนะ เขาถามหนู
นิ้วอะไรวะ
บอกว่าแบบเป็นไง
พี่หยุดอยากขอร้องขอร้อง โทษนะเราไม่ต้องเปิดเผยทุกอย่าง
โอเค
โคตรจะบ้า โคตรจะเพี้ยนให้ทำไง
อย่างนี้เลย ยังไม่ได้พูดเลยว่าเรื่องอะไร
ไม่ตลับบ้านรู้ได้นะ
ไม่ให้รู้ค่ะความลับ
พวกพี่อยู่หลังบ้านรู้ได้
สิ่งสิ่งเดียวที่ได้มาแทนคำพูดคือ
อย่างนี้หรืออย่างนี้
นี้โอ้โหพี่พี่ปู
ไม่เราใส่น้ำน้อยไปพี่ปู
เอาน้ำไหมล่ะ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
แต่น้ำถูกดองดีนะ
แล้ว
ทุกคนทุกคน
อาชิมชิม
ก๋วยเตี๋ยวเรือตอนนี้ยังขาย
ว้ายเขารู้ทันนะคะคุณแม่เขาบอกว่าทำกับแฟนบ่อยแบบเนี้ย
ยัง
นี่นี่
แม่นี่ขอชิมด้วยนี่ดังมาก
หรอ
ใช่
จริงเหรอ
สุดๆเขาบอกว่าติด
เป็นไง
อุ้ยมันแบบ
มาก
พี่เก่งบอกหาซื้อยากมากเลย
แล้วดังมาก
แต่ในไลฟ์เรามี
ใช่
เออ
โอ้ย
เราสามารถทำได้เป็นเซตนะรู้ยัง
พี่เก่งบอกหาซื้อยากมาก
อร่อยอร่อยอร่อย เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเลยข้นมาก
คือไม่คิดว่าหมูทำอร่อยด้วยเหรอ
บุ๋มทำอร่อยแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
การกด
เนาะแล้วข้างนอกโรยเนาะข้างนอกหาซื้อยากต้องกดที่นี่ค่ะนี่นี่ช่อง
ต้องบอกว่า
เรือ ช่องค่ะไม่เป็นไรกินแห้ง
ราคานี้ final price แล้วนะตอนนี้ หาซื้อยากมากมาม่ารสก๋วยเตี๋ยวเรืออันเนี้ยครับ
เอาเลย
เป็นเส้นเล็กด้วยนะแล้วเป็นเส้นเล็กที่แบบกรุบมาก เราเทให้ดูได้ทุกคน
อ่ะเอาออกก่อนไหม
เนี่ย อันเนี้ย
เช็คกันนะ
ดูดิความข้นนั่นน่ะ
ได้ค่ะ ขอชิมขอชิมขอชิม
อร่อยมากอร่อยมากจริง อร่อยแบบถูกต้องอ่ะ
ตัวชิมยัง อ่ะกูชิม อร่อยมาก
อันนี้เรียกอร่อยมากจริงๆ
จริงๆพี่ปูอร่อยจริง
เพิ่งเคยกินนะเนี่ย แล้วความดีคือมีหมูมาด้วยเนี่ย
มันจะกินก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
อร่อยมากไม่แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาอร่อยมาก
เป็นคนมาก
ทุกคนไปแล้วร้อยยี่สิบแพ็คนะมีแค่สองร้อยห้าสิบแพ็คนะครับ อร่อยไหม ก๋วยเตี๋ยวเรือเลยอะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ถูกต้องข้นค่ะมีความเปรี้ยวมีความเค็มอยู่ในตัวมันถูกต้อง
ไม่ต้องไปร้านเลยอะ
ก็ไม่รู้นะว่าถ้าไม่กดก็ไม่รู้พูดยังไงโคตรอร่อยพูดจริงๆอร่อยมาก
ซื้อให้
ต้องซื้อเดี๋ยวนี้เท่านั้น ตายแล้ว
ทุกคนตะกร้ามันจะไม่เหลือให้กดแล้วนะครับ
ตายแล้ว
อร่อยมาก อร่อยเนาะ
เราไม่ได้กินข้าวก่อนมาหรอ
เออจริง
อร่อยอ่ะ
แซ่บ
ทำไมอ่ะ
เส้นเหนียวนุ่มมากค่ะ
อืม
ต้มอะไรพี่ปูเดี๋ยวผมเสียบให้อร่อยมากอร่อยแบบอร่อยถูกต้องอ่ะ
แค่หมูโรยเนาะ
อืม
โหระพาหน่อยนึง
แล้วถ้าเราใช้อันนี้เลยล่ะ
ถ้าเราซื้อสองแพ็คจะส่งฟรี
เด็กหอ เด็กหอ
ซื้อดีไหม
เด็กหอเอาอันนี้โรย
ต้มกินตัว
อร่อยนะ
เนาะ
จุ๋ม
โอ้จ้ะ
สองแพ็คส่งฟรี
ถามมาได้เลยสามร้อยค่ะ
อ่าใครจะกดกดเดี๋ยวเติมสต็อกให้ตอนนี้กำลังจะหมดแล้วจริงๆ
ไม่เดี๋ยวไปเอานะคะ
ไปดีกว่า เดี๋ยวมานะคะ
และตอนนี้เราเข้าสู่การขายมาม่าที่หนึ่งแสนบาทไปแล้วนะครับ
ว้าย
จริงๆมาม่าอย่างเดียวเท่านั้นเลยหนึ่งแสนแล้ว
ไปยัง ไปยังเนี่ยเราจะไปยัง
เราเราจะไปตัวตัวต่อไป
อันนี้แล้วเราก็จะไปอย่างอื่นเนาะเพราะซื้อไม่ได้
ใช่ มาม่ากดเลยก๋วยเตี๋ยวเรือมีแค่นี้จริงๆครับ
หนูซื้อของไม่ได้
เดี๋ยวเราจะเวียนเวียนไปเรื่อยๆนะว่าเรามีอะไรบ้าง
โอเค ค่ะ
อันนี้เรามามาม่าก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเวียนไปวาโก้แล้วกลับมาสหพัฒน์กลับไปไลออนอะไรแบบนี้นะ
ชิมอันนี้ก่อนไหม
แต่ทุกวันที่เอาขึ้นจะขอราคาพิเศษให้จริงๆอันนี้เป็นเย็นตาโฟเส้นใหญ่
เอออันนี้ลอง
น่ากินมาก เดี๋ยวหนูเทให้ทุกคนดู นี่ไง
มาเย็นตาโฟเส้นใหญ่
พี่ปูปล่อยเลยเดี๋ยวมันเดี๋ยวไหม้เดี๋ยวมันหก
เป็นรสใหม่เหมือนกันแล้วแบบกลิ่นเย็นตาโฟคือถูกต้องเลยตอนเนี้ย
พี่ปูกลัวกลัวกลัว
เส้นใหญ่นะเส้นใหญ่เย็นตาโฟใครเป็นสายเย็นตาโฟนะ แล้วคือมันมันมันมีเหมือนลูกชิ้นนารูโตะด้วย
พี่ปูร้อน น่ากินมากขอชาชิม
ทุกคน เดี๋ยวขอชิม แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือถูกต้องมากเลย
เอาก่อน
เดี๋ยวเรื่องต้องตรงหมดก่อน
โอ้ยอร่อยนะมาม่าเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ปรุงทุกอย่างมาถูกต้องมาก
อร่อย
จริงๆอร่อยเย็นตาโฟคือแบบมีความเปรี้ยวความหวานกำลังดีเลย
เป่าก่อนครับ
อร่อยมากอธิบายอธิบายเป็นรสชาติหน่อยเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟต้องหวาน เขาหวานมา เส้นเละเส้นเส้นใหญ่ที่เป็นเส้นใหญ่กลางๆไม่ใหญ่เกินไป
ทุกคน
รสชาติเด็กกินได้ไม่ได้เผ็ดแม่ไปปรุงพริกเพิ่มได้ปรุงรสเพิ่มได้เลยจบ ขอชิมเส้น
เย็นตาโฟไปแล้วห้าสิบกว่าเซตนะครับใครจะกด
ไปตอนไหนยังไม่ได้เริ่มขายเลยด้วยซ้ำ
นี่ไงฮอตหกห้าแล้ว
งงมาก
ทุกคนใครจะกดนะกดได้เลยเย็นตาโฟอร่อยมากเหมือนกันแต่ถ้าถามว่าเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเรือคือแบบก๋วยเตี๋ยวเรือคือสุดๆ
พี่ว่าทุกคนต้องเคยชิมกันมาหมดแล้วแหละ
หนูเชียร์ หนูเชียร์ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เนาะพี่พีททุกคนต้องเคยชิมกันมาหมดแล้วเวลาเขาออกอะไรใหม่ๆ
ใช่